คือมาเชลใช่ไหม
ใช่ไหมอ่ะแม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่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 
เอ้าสรุปจะแกะไหมเนี่ย
แกหนูต้องดูมาเชลก่อนนะ
อ่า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 
มาเชลมันน่ารักด้วยอ่ะ
มันซุ่มซ่าม <laughs> เหมือนจีฮานวะ
มันตุ้ม ตุ้มตาแบบ มัน เชียวสนาละชินาละซโดโดเชียวสนาละชินาละซสวัสดีค่ะเราจะมาซื้อแบบนี้นะ
แบบนี้คืออะไร
ที่น้องบีมเขาเอาเคยกินแบบนี้ ชอบกินนะ
ชอบกินเหรอไม่เอา ลูกอมอีกแล้วเหรอลูก
เอา
อย่างอื่นลองดูอย่างอื่นก่อนเร็ว
ไม่เอาอย่างอื่นไม่ชอบ
อย่างอื่นก็น่ากินกว่า
อย่างอื่นก็ไม่ชอบ
งั้นถ้าซื้ออันนี้ไม่ต้องซื้ออย่างอื่นเลยนะ
เอาสีม่วงนี่
จีฮานลองเดินทั่วๆก่อนไหม
เอาคนอื่นนะลูก
ถ้าแม่ไม่ซื้ออันนี้ให้หนูเหมือนน้องบีมเขาก็มีแบบนี้นะเขาจะไปซื้อแบบนี้เหมือนหนู
เขามีเงินแต่เราไม่ได้มีเงินเหมือนเขาลูก ลองดูอย่างอื่นก่อน
นี่ปาฏิหาริย์นี่
เปลี่ยนเปลี่ยนละเปลี่ยน โอ้โหเบอร์เกอร์ <laughs> เดี๋ยวดูก่อนมีฮาลาลป่ะ ไม่มีฮาลาลลูกกินไม่ได้ กินไม่ได้ค่ะอุ้ย
เอาน้ำยาอันนี้เป็นนกหวีด
เฮ้ย มีสิป้ามีฮาลาล มีฮาลาลมีฮาลาล
ไม่เอาแม่
อ่ะไม่เอาไม่เอา
อยากเอา ดูนะ
ไหนอันอันนี้ต้องดูก่อนให้แม่ดูก่อน อ่ะอันนี้กินได้เอาเปล่าเอาไปต้องกินนะ โอเคมันคืออะไรเค้กเหรอ
นี่ยังก็ผ้า
อะไรอะ ที่ฮานเบอร์เกอร์กินได้
กินร่มอ่ะ
นี่เจ้า ผ้าเลย
ไม่ลองดู
อันนั้นไม่มีไม่มีฮาลาล
ชอบกินนั้น
เบอร์เกอร์จิ๋วไหม
เบอร์เกอร์ดีกว่าเจ้า
เอาไหมเนี่ยจีฮานเบอร์เกอร์จิ๋วไหม
นี่แม่
หืม มัชเมลโล่ไหนแม่ดูก่อนมีฮาลาลป่ะ อันนี้กินไม่ได้ลูก
ฮะ
กินไม่ได้ค่ะ ยี่ห้ออีกยี่ห้อหนึ่งกินได้นี่อันนี้กินได้ใช่ใช่ไหนดูสิ
อุ้ย
เอากี่สีอ่ะ
สองสี
สองสีอย่างละห่อ โอเคโอเคไหม โอเค
ไม่กินรสนี้
ค่ะ อันนี้รส
อะไร
เอาสรุปไม่เอาอีกแล้ว
เป็นตรงนี้แล้วนะ
เขียนของเล่นแล้ว
ของเล่นก็ไม่เอาเมื่อวานเพิ่งซื้อปืนฉีดน้ำด้วย นี่โถส้วม
อ้าวไม่ให้ลูกซื้อแต่ก็หยิบให้ดู
ให้ดูเฉยๆให้ดูให้ดูมันขี้ลูกขี้
หนูเจอปลา
จีฮานให้เลือกขนมไปขนมดีกว่า มาเร็วนี่จีฮานเจอเป็ดด้วย
ไม่ขอ
ไปซื้อขนมดีกว่าลูก
ปลาไม่ได้นะคะ
งั้นไปดูไปดูช่องอื่นปะ ไปดูเชลฟ์อื่นปะ
เฮ้ยแม่
ค่ะ เฮ้ยอันนี้น่ากินอันนี้อันนี้อร่อย
แม่ขาเจอหนู
อ่ะ แม่นึกว่าจะเอายำยำอันนั้นอะไรอ่ะบาร์บี้เหรอ กินปะ กินได้ป่ะขอดูหน่อยขอดูก่อน
อืม
อ๋ออันนี้กินได้โอเค
นี่กินนี่ลูก
น้องหมี
แก่
อ่ะเปลี่ยนอีกแล้วหมาหมากู้ภัยเหรอ
ของโยมัน มีฮาลานเนี่ยแม่
ไหนแม่ขอดูหน่อย
จะแย่งไปอีกไหมเนี่ย
อันนี้มีอันนี้กินได้ค่ะอ่ะ
เย้ ตุ๊กตุ๊กหนูเล่นที่ร้านหนูไม่ได้ที่ร้านเลย ที่ร้านที่ขาเลยก็หนูแม่
เอ้า <laughs> เออตัวเองยังไม่รู้เลยพอยังเนี่ย
แม่มีสาวของเงินน่ะ
ไดโนเสาร์ทำอะไร
มันปวดขี้
อุ้ย
พี่อันถือโปเก้หน่อยดิ
ฮะ
ถือโปเก้หน่อย
เฮ้ย
เดี๋ยวหนูก็แย่งปลากินนะ
แม่ แม่
ฮะ
ตรงนี้
เอาเหรอ
ใช่
โออิชิใช่ไหมเอาสีอะไร
เอาสี
สีส้มไหม สีส้มเหอะสีเหลืองมันเปรี้ยวอ่ะลูก
กินเหมือนมันเปรี้ยว
หนูชอบสีเหลือง
ทางนี้
อุ้ยตัวนี้ นี่เอาตัวอะไรก็ได้ ของตัวเอง
โอ้โหพอยังลูกพอยัง
แล้วอย่ามาแย่งนะ อย่าให้เห็นแย่งนะ
พอยัง จ่ายตังค์แล้วนะ แพมเพิร์สไปดูแพมเพิร์สก่อนไป แพมเพิร์สอยู่นี่ลูก มาเร็วมาเร็วจีฮาน เจอยัง เอาเลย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  <laughs> ถึงบ้านแล้ว
สวัสดี เนี่ยแม่หานี้มาเชียร์ใช่ไหม
สรุปได้อะไรมาสรุปได้อะไรมา แนนแนน
ขนม
จึง <laughs> จึงขนมอะไรนะ
จุ่ม ขนม ขนมโจ๊กที่มันคือหมากู้ภัย
หมากู้ภัยไหนเพื่อนเพื่อนดูหน้าตาหน่อย เอา ตึงไหนมีฮาลาลไหมชี้ฮาลาลให้แม่ดูหน่อย ฮาลาลอยู่ไหนนะ นี่เพื่อนๆตรงนี้มีฮาลาลนะคะอิสลามทานได้นะคะ เป็นขนมบิสกิตกลิ่นนมแกะเลยไหม ข้างในมันจะมีอะไรนะ
ของเล่น
ของเล่นรู้ได้ไง
อืม เป็นเล่นของเล่นกับแม่
ที่กล่องเขาบอกอะไรไหมว่ามันมีอะไรเขาบอกว่า เขาบอกว่ามีอะไรมันอาจจะมีของเซอร์ไพรส์หรอ
เราสีชมพูแม่เอาสี
เราเลือกไม่ได
เอาสีนี้
้ เราเลือกไม่ได้เราไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรแกะเลยไหมล่ะ โอเค
แกะให้หน่อยแกะไม่เป็น เอาแก แบบนี้
นะแม่ช่วย
อันนี้คือมาเชลใช่ไหมแม่
ใช่ไหมอ่ะแม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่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 
<laughs> เอ้าสรุปจะแกะไหมเนี่ย
แกหนูต้องดูมาเชลก่อน
อ่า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 
มาเชลมันน่ารักด้วยอ่ะ
มันซุ่มซ่าม <laughs> เหมือนจีฮานวะ
มันตุ้ม ตุ้มตาแบบ มันเริ่มก่อนเนี่ย
อุ้ย
มันตาดุ้งมานี่เลย
แล้วก็เขาชอบมาเข้าแถวคนสุดท้ายใช่ปะตัวสุดท้ายเลยใช่ปะใช่ไหม
ดีมาเชลเข้าไปก่อนดี
ว้ายว้ายจีทำดีๆลูกกระแทกแม่
มัน มาเชลมันทำอย่างนี้ ดี
อืม
มันเข้าไปจุนรับเบอร์ เนี่ยมันทำแบบนี้ด้วย
แกะเลยไหมเนี่ย
มันทำแบบนี้ด้วย
จะแกะหรือยัง เอาไง
แกะเลย
มา
เราเอาสีชมพู
เราต้องมาลุ้นแล้วแหละลูกว่าเราจะได้สีอะไรอะ
หนูชอบสีชมพูค่ะหนูรู้ว่าหนูชอบสีชมพู
อะไรนะ
หนูรู้หนูอยากเอาสีชมพูแต่ก่อนว่าสีชมพู พีแม่คะหนูได้สีชมพู
โอ้ยเหมือนที่อยากได้เลย มันคือตัวปั๊มนะคะเพื่อนๆนี่จีฮันอยากได้สีชมพูแล้วก็ได้สีชมพูดีใจไหม หมดแล้วลูกเขาใส่มาแค่กล่องละอัน ดีใจไหมอ่ะ เฮ้ยน่ารักไหม
แม่คะแกะให้หนูหน่อย
มันคือตัวปั๊ม
ฟังเลย ที่ฟังอะไร
เพื่อนๆสีชมพูเขาชื่อตัวอะไรอ่ะ
ฮะ
เขาอ๋อเขาชื่อสกายนี่นี่เขามีชื่อบอกอยู่
ไฟฟ้าไฟ
สกาย
ไฟ นี่
สี
ชมพู
สีน้ำเงินชื่อเชส สีชมพูชื่อสกาย แล้วก็สีแดงชื่อมาเชล แล้วก็สีม่วงชื่อเอลเลส
พิง
สีส้มชื่อรับเบิล โอเค จีหานได้สกาย ลองปั๊มไหมคะ
แม่มันทำอะไร
เขาเอาไว้ปั๊ม เดี๋ยวแม่แกะให้ มันต้องหมุนนะคะลูก หมุนเป็นปะอ่า โอเค ออกแล้ว ไหนขอดูหน่อย โอ้เขาเขามีหมึกมาให้เลยนะคะ เพื่อนๆอาจีฮานลองแต้มลองปั๊มดูนี่นี่ที่ที่สมุด ไม่ใช่ค่ะ กดลงไป เออ ไหน <laughs> หนูอย่าถ่ายหนูนี่ หนูทำแบบแม่นะ จึง อ่า เป็นไง เป็นไง จึง ต้องกดหน่อยลูก กดหน่อย แต่อย่าถ่าย เออ กดลงไป จึง โอเค
โอเค
<laughs> อือ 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 <laughs> โอเค จีฮานไหนลองแกะขนมให้เพื่อนดูสิ ขนมหน้าตาเป็นยังไงนะ อันนี้ปิดก่อน ปิดก่อน เอาฝาปิดก่อนล่ะ
ไม่เป็นเองไม่เป็น
นี่ไงฉีกรอยที่แม่ฉีกไว้เออโอเค
ไม่
อุ้ยอุ้ยหยิบออกมาทีละอันให้เพื่อนดูอย่าวางพื้นนะลูกไหนอันนี้เป็นตัวอะไรไหนให้แม่ดูซิ อ้าวแตก ตัวอื่นล่ะลูกตัวอื่น
เหมือนกันเลยนะแม่
เหมือนปะอ๋อถ้าเหมือนก็คือสกายลูกอันนี้อ่ะอันนี้ตัวอะไรคะเพื่อนๆไหนลองดูดิลองเทียบสิคะ
เหมือน
อันนี้ตัวอะไรนะลูก
ไม่ใช่อันนี้
เขาเหมือนใครอ่ะ
เหมือนคนนี้
เหมือน อ๋อจีฮานบอกเหมือนคนนี้ใช่หรือเปล่าเพื่อนๆไม่ใช่
ใช่
แต่แม่คิดว่าเขาเหมือนเขาเหมือนรับเบิลนะใช่ไหมไหนจีฮานลองมาวางใหม่แม่คิดว่าเขาเหมือนรับเบิลนะใช่ปะ เนี่ย เหมือนไหมคะ
ไม่ แม่ค่ะอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่รับเบอร์
<laughs> แล้วใครอ่ะ
มัน
อ่ะอ่ะอ่ะหามาเทียบใหม่
นี่รับเบอร์
ไหน
นี่
รับเบิลต้องใส่หมวกปะ
แม่บอกแล้ว
อุ้ยใช่รับเบิลตัวนี้รับเบิลใช่ใช่เพื่อนๆตัวนี้รับเบิลนะคะ
ตัวนี้อะไรอ่ะตัวนี้ ตัวอะไร
อันนี้ไหนขอดูหน่อย อันนี้เพื่อนๆคิดว่าอันนี้คือตัวไหนอ่ะ
แบบนี้ไง
เขามีแต่หน้าลูก
เขาชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้
เอเวอเรสต์เหรอไหนแม่ขอดูหน่อย
เอเลส เอเลสแม่
อุ้ย ใช่ใช่ปะ
เอเลส
ใช่ใช่ใช่ ใช่เลยเขามีที่คาดผมใช่ใช่ใช่
เอเลสเองอันนี้สกาย
โอเคสกายหัก
สกายหัก
นี่ไงอีกครึ่งหนึ่ง จึงใช่เออเก่งจังเลย
อยากเล่นอันนี้ด้วย
โอเคงั้นเราจบการรีวิวแล้วนะโอเคไหม
บ๊ายบาย
อย่าลืม
กดติดตามที่น้องจีฮานนะคะ
บ๊ายบาย
ไม่อยู่ป๊าป๊าไม่อยู่ไปดูแค่เพียงคิดถึงป๊าป๊ายังเลย คิดถึงป๊ายังเลย ไม่อยู่ป๊าป๊าไม่อยู่ไปดูแค่เพียงคิดถึงป๊าป๊า